สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ทรายกำลังอยู่ที่ parking area นะคะ parking area จอดรถของญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีรถบัสนะคะ มาจอดเป็นรถส่งของนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อ เขาก็จะมานอนตรง parking area แบบนี้ฟรีนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้ามาดูนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ คือวันนี้นะคะแม่ทรายขับรถ จะไปโตเกียวกับป๊าป๊านะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ โยชิเขาจะรับปริญญานะคะ แล้วป๊าป๊าเขาไม่ได้หยุดงานนะคะ ก็เลยขับรถออกจากบ้านมา2 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มครึ่งนะคะแม่ทรายกับป๊าป๊าก็เลยจะมาแวะหาอะไรทานกัน แต่ว่ามันไม่มีอะไรขายแล้วนะคะ ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ ตอนนี้ ไม่มีอะไรขายเลย ปกติ parking ตรงนี้คืออาหารเขาเยอะมากนะคะ ตอนนี้มัน4 ทุ่มครึ่งเขาก็เลยปิดกันหมดแล้ว แต่มี Family Mart เปิดนะคะ ได้ข้าวปั้นกับ tacos meat นะคะ <laughs> เอามากิน ก็ป๊าป๊าได้อะไร
おにぎり。
โอนิกิริ <laughs> แล้วก็กาแฟ
カフェ。
<laughs> แล้วก็ ป๊าป๊าเขาจองโรงแรมไว้ที่แถวใกล้ๆอาซากุสะนะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ แต่ราคาแพงเวอร์นะคะ ราคานั้นที่บ้านเราก็คงจะได้ดีกว่านี้ ถ้าไปถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ทรายจะรีวิวให้ดูนะคะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ
目的地は右側、アパホテル浅草新御徒町駅前。到着しました。
ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าโรงแรมเขาจะไม่มีที่จอดรถให้นะคะ แม่ทรายกับป๊าป๊าก็ต้องไปหาที่จอดรถเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ทรายก็จะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าที่จอดรถของญี่ปุ่นนะคะ จอดค้างคืนเสียเงินเท่าไหร่นะคะ แต่จอดกลางวันแพงแน่นอนนะคะ โตเกียว เพราะว่าเป็นโรงแรมในเมืองส่วนมาก คนที่เขามาโตเกียวเขาก็จะไม่เอารถมานะคะ เพราะว่าการเดินทางมันสะดวกสบายเนาะเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีรถนะคะ ตอนนี้นะคะ เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ5 ทุ่มกว่า เจอที่จอดรถแล้วนะคะ ที่จอดรถก็จะเล็กๆนะคะ พื้นที่เขาแพงนะคะ ญี่ปุ่นอะไรก็เล็กๆเล็กๆจอดรถได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอจอดปุ๊บนะคะ ที่กั้นมันก็จะขึ้นมากั้นไม่ให้รถเราออกนะคะ เราก็ต้องไปเสียเงินก่อนนะคะ8 โมงถึง4 ทุ่มจอด 20 นาที 300 เยน 300 เยนก็ประมาณ 75 บาทนะคะ rate 25 ถ้าจอด 24 ชั่วโมงก็ประมาณ 600 บาท ส่วนอันนี้ก็คือวันอาทิตย์กับวันแดงนะคะ วันแดงก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ประมาณนี้นะคะ 24 ชั่วโมงก็ 1,000 เยนก็ 250 บาทนะคะ โตเกียวอะไรก็แพง ตอนนี้แม่ทรายกับป๊าป๊าก็จะต้องเดินไปที่โรงแรมนะคะ โรงแรมอะไรไม่มีที่จอดรถ แต่โตเกียวมันเป็นอย่างนี้นะคะ หาที่จอดรถยากมาก ฝนก็ตกด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวโตเกียวช่วงนี้นะ อดดูซากุระแล้วไม่พอต้องตากฝนอีกต่างหาก ที่โรงแรมเขาจะมีถุง smoke guard ให้ด้วยนะคะ เวลาไฟไหม้ก็เอาถุงนี่ค่ะ เอาอากาศใส่เข้าไปแล้วก็ครอบหัวแล้วก็หนีนะคะ แต่ว่าต้องจ่ายในราคา 80 เยนนะคะ พอเข้ามานะคะ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขอเปิดห้องน้ำหน่อย ถ้าใครเคยมาพักที่ญี่ปุ่นก็น่าจะรู้ดีนะคะ ถึงห้องจะเล็กนะ แต่มันก็ทันสมัยนะคะ มีอ่างอาบน้ำเล็กๆให้ นั่งขุดคูอยู่ มีผ้าเช็ดตัว แล้วก็จะมีแปรงสีฟันมีครบทุกอย่างนะคะ cotton bud มี cotton หมวกอาบน้ำผู้หญิง มีหวี มีที่โกนหนวดนะคะ แล้วก็แชมพู ก็จะมีครบตาม step ของโรงแรมทั่วไปนะคะ มีน้ำให้2ขวด มีไดร์มีแก้วน้ำ มีกาน้ำไฟฟ้าให้1อัน แล้วก็มี ข้างบนน่าจะมีออนเซ็นเปล่าป๊ะป๊ะไม่
อ๋อ ตัวมัน กำลังหาอยู่
ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่มีชุดอันนี้ให้ใส่ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆให้1อันนะคะ ตู้เย็นเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า หันมาทางนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะสำหรับนอน2คน แล้วก็ทีวีจอใหญ่ๆให้1อันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ โรงแรมอปาโฮเทลนะคะอปาโฮเทลมันจะเป็นโรงแรมสไตล์ business hotel นะคะ business hotel ของญี่ปุ่นสไตล์ห้องเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็จะห้องเล็กๆแบบนี้ป๊าป๊าจอง2คืนอยู่ที่ 32,000 เยนนะคะ 2คืนก็1คืนก็อยู่ที่ 3,750 บาทประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยจะได้ห้องใหญ่กว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นนะคะ ใครที่เคยมาพักญี่ปุ่นก็น่าจะรู้ดีว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคากับห้องมันสวนทางกันมากไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่ทรายพักอยู่ที่อาปาใกล้ๆอาซากุสะนะคะ สถานีรถไฟโอกาจิมาจินะคะ ถ้าพักตรงนี้ก็ไปอาซากุสะไม่ไกลนะคะ เดินแถวนี้ได้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะไปงานรับปริญญาของน้องโยนะคะ แต่ว่า ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่งานรับปริญญาแล้วจะต้องมีผู้ปกครองแบบมาให้นู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือผู้ปกครองก็ไปถ่ายรูปเฉยๆนะคะ ไม่สามารถเข้าไปในฮอลล์ของเด็กได้นะคะ เพราะว่าเด็กเขาเยอะมากนะคะ มหาลัยนี้เด็กคือแบบจัดที่บูโดกันนะคะ บูโดกันก็สถานที่ที่เขาแสดงคอนเสิร์ตของญี่ปุ่นนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่ทรายจะไปถ่ายให้ดูนะคะ มีน้องโยแล้วก็มีสาวรู้ใจของน้องโยด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นฝนตกนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะ ซากุระอะไรก็คงไม่เหลือแล้วนะคะ โตเกียว แต่ว่าที่บ้านแม่ทรายยังไม่บานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวนอกโตเกียวนะคะ จะลืมซากุระที่โตเกียวไปเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปหน้า เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย